สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมชื่อนาย Suwat Srichuay นะครับ วันนี้จะมาสรุปบทที่1นะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ IoT นะครับ ซึ่ง IoT นะครับ หรือ Internet of Things จะมีความหมายว่า Internet of Things นะครับ เป็นนิยามของเครือข่ายอุปกรณ์กายภาพสิ่งที่ฝังอยู่ในเซ็นเซอร์ซอฟต์แวร์ และเทคโนโลยีอื่น ๆ เพื่อวัตถุประสงค์ในการเชื่อมต่อและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับอุปกรณ์ในระบบนะครับ การเชื่อมต่อเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับ IoT ช่วยให้อุปกรณ์ต่างๆ สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกันแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ส่วนการทำงานร่วมกันได้อัตโนมัตินะครับ คือความสามารถในการสร้างระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนทำให้การทำงานต่างๆ มีประสิทธิภาพและลดการแทรกแซงจากมนุษย์นะครับ องค์ประกอบของ IoT นะครับ อุปกรณ์นะครับทำหน้าที่ตรวจจับรวบรวมและแปลงข้อมูลทางกายภาพเป็นข้อมูลดิจิตอลนะครับ 2. การเชื่อมต่อนะครับ ช่องทางในการส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์และระบบคลาวด์เช่น Wi-Fi Bluetooth หรือเทคโนโลยีเฉพาะทางนะครับ 3. นะครับ การประมวลผลข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมได้ ซึ่งอาจจะทำบนคลาวด์เซิร์ฟเวอร์หรือประมวลผลใกล้แหล่งข้อมูลนะครับ 4นะครับ ผู้ใช้งานนะครับ แพลตฟอร์มที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและตรวจสอบ และตอบโต้กับระบบ IoT ได้นะครับ ประโยชน์ของ IoT นะครับ 1. เพิ่มความสะดวกสบายทำให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นด้วยระบบอัตโนมัติ เช่น สมาร์ทโฮมที่ปรับแสงและอุณหภูมิเองได้ 2. ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ปรับปรุงกระบวนการทำงานในอุตสาหกรรม และการเกษตรและโลจิสติกส์นะครับ 3. ช่วยตัดสินใจจากข้อมูลจริง ให้ข้อมูลเชิงลึกที่แม่นยำสำหรับการวางแผนและแก้ไขปัญหานะครับ และก็แนวโน้มในอนาคตนะครับ การประสาน IoT เข้ากับ AI และ Big Data การใช้ปัญญาประดิษฐ์และข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อวิเคราะห์และสร้างมูลค่าจากข้อมูล IoT นะครับ 2นะครับ การพัฒนา Smart Information นะครับ การสร้างโครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะในเมืองและอุตสาหกรรม 4.0 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความยั่งยืนนะครับ 3นะครับจำนวนอุปกรณ์ IoT เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดการณ์ว่าจะมีอุปกรณ์ IoT เชื่อมต่อกันหลายหมื่นล้านเครื่องทั่วโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าครับ สรุปนะครับ IoT เทคโนโลยีแห่งยุคดิจิทัลนะครับ เป็นรากฐานสำคัญที่ขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการทำงานของเรานะครับ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและการทำงาน ตั้งแต่บ้านอัจฉริยะไปจนถึงอุตสาหกรรมอัจฉริยะ IoT นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ